สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผม ตอนนี้เรากันอยู่กันอยู่กันที่เมืองอัมบาร่านั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะ จะพาฮันนกนะ <laughs> ไอตัวนี้มันเป็นฮันนกนะ ผมไม่ได้เข้าตัวนี้มานานมากแล้วนะฮะ ก็จะพาฮันนกมาเที่ยวนะครับผม ก็เที่ยวใกล้ๆแล้วกัน เดี๋ยวพาไปนางไม้แล้วกันนะฮะ นางไม้ไดยาร์ดนะครับ ผมก็อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ของผมก็ใส่เหมือนเดิมนะครับผม ผมก็เป็นบวกเจ็ด อ่า บวกเจ็ดฮันโบธรรมดาครับผม รูตันนี่แหละ นี่เดี๋ยวเราต้องไปทางซ้ายนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ อ่า วิ่งมา เป็นบวกเจ็ดฮันโบธรรมดานี่เองครับผม แล้วก็อื่นๆก็เหมือนเดิมครับ เกงในเสื้อกล้ามนะครับ แล้วก็ อ่า ประดับก็ใส่เป็นคลิปโคโบกับ อ่า คลิปของโอดุกครับผม เอ้ย โอบารอนสิ ไม่ใช่โอดุก โอบารอนนะครับ ก็คือถ้าใครมีอะไรก็ใส่ใส่มานะครับผม ก็ถ้าเป็นสายนกจริงๆนะครับ ก็เน้นไปที่ทางเอจิแล้วกันนะครับ เพื่อเอา เอ พี ดี สูงสุดนะฮะผม แต่เผอิญของผมมันนกก้ำกึ่งนะครับ <laughs> เป็นนกไฮบริดนะฮะ มันก็เลยแบบว่ามีทั้งเอจิทั้งเด็กลักก็มีนะครับผม ได้หมดนะครับ จะคิไม่คิได้หมดทั้งนั้นนะฮะ อ่า แต่ตอนนี้มันแบบว่ายังจ็อบน้อยอยู่ครับ จ็อบประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับผม นกจะออกแค่ประมาณสัก สามทีเท่านั้นเองนะฮะ นี่ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ สามที แล้วก็ การมีแบบว่าหมวกงูนะครับ เอาไว้ double attack ได้นะครับผม แล้วก็ อ่า เอาลูกธนูไฟอย่างเดียวด้วย บันเทิงแล้ว คือไอ้ลิงสองตัวเมื่อกี้นะครับ มันเป็นธาตุไฟนะครับผม ต้องเอาลูกธนูธาตุอื่นมานะครับผม เอาลูกธนูไฟยิงยิงไม่เข้านะฮะก็ใครจะมาก็พกลูกธนูมาสักสองแบบแล้วกันนะครับ ลูกธนูไฟสำหรับยิงนางไม้นะฮะ แล้วก็ลูกธนู อ้าว ลืมกด นี่ครับ ไม่ได้เล่นนานนะ <laughs> ลืมกดอิม เขินเลย นี่แหละครับ ไม่ค่อยได้เล่นนานนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ ลักนี่ ลักห้าสิบนี่ก็นกออกค่อนข้างจะบ่อยแล้วนะครับผมนี่บ่อยใช้ได้แล้วล่ะ นี่ครับ เหลือก็คือการเพิ่มจ็อบของเรานะครับ เพื่อให้มาได้นกออกครบห้าทีนะครับ มันจะออกครบห้าทีตอนเลเวลจ็อบเลเวลสี่สิบเอ็ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ตอนนี้ก็ออกสามทีไปก่อนนะ นี่ อ่า เสียงยังเพลิดเพลินเหมือนเดิมนะผม ก็ใครยังใครไม่เคยลองเล่นฮันนกก็ลองเล่นดูได้นะครับผม สนุกนะฮะ เสียงมันก็น่าจะเพลินทีเดียวนะครับ แต่แรกๆอาจจะลำบากนิดนึง ถ้าใครเป็นแบบเป็นนกแท้ครับ ไม่อัปเดตมานี้จะลำบาก ค่อนข้างจะลำบากมากนะฮะ เพราะเราจะยิงเบามากนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบของผมมันไฮบริดไง มันมี Dex นะครับ มันก็เลยแบบว่ายิงก็แรงนะครับผม นกก็ออกนะครับ มันก็ค่อนข้างจะเพลินนะฮะ นี่ไอ้ไข่นี่ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า คือแจกเหมือนไม่แจกนะครับ คนดวงดีก็ได้ไวนะครับผม ได้แบบบางคนนี่ได้อันเดียวนี่ได้เลยนะครับ อย่างผมนี่ไม่ได้นะ หมดไปก็หลายล้านอยู่นะครับ ยังไม่ได้มาเลยนะฮะ นี่ครับ แมป Dryad นี่ เอ่อ ของแรอาจจะไม่มีนะครับผม ของแรไม่มีเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แต่มันมีแบบว่าขยะราคาค่อนข้างจะดีนะครับผม ขยะทั้งจากนางไม้และ อ่า พวกไอเนี่ย สเต็มวอร์มนะครับ หรือว่าไอลิงเมื่อกี้ก็ดีนะครับผม ราคาค่อนข้างจะหลายร้อยอยู่นะฮะ นี่ โอ้โห ชิลมากนะฮะ หรือถ้าใครแบบไม่อยากมานางไม้นี่ก็ไปคอกก็ได้นะครับ คอกก็สบายเหมือนกันนะครับ เราก็เอาลูกธนูไฟไปนะฮะ นี่ อ่า บางคนเผื่อจำไม่ได้แล้วว่า ฮันนกผม status เป็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับ ก็ จะมีเอจินะครับ ตอนนี้กำลังอัพเอจิอยู่นะครับ เอจิหกสิบเจ็ดนะครับ กะว่าจะอัพให้ได้สักแปดสิบนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ก็ที่มีอยู่เยอะๆก็คือ Dex ห้าสิบ แล้วก็ Luck ห้าสิบนะครับ นกค่อนข้างจะออกบ่อยแล้วล่ะนะฮะ เพราะนกเนี่ยมันคล้ายๆกับ เอ่อ คำนวณคล้ายๆคีย์ครับ ก็คือนก อ่า luck สาม นกออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะฮะ ก็ คิดอะไรไม่ออกก็คือดูจากค่า critical นั่นเองนะครับว่า อู้อู้อู้ happy happy สู้ไม่ได้ครับผม แฮปปี้ผมยังสู้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ หลบไม่พ้นครับ ผม AGI น้อยไปหน่อยนะครับ AGI แค่หกสิบเจ็ดนะครับ คือถ้าแบบว่า ถ้าของไม่ค่อยเยอะนะครับ แนะนำว่าอัพ AGI นำๆไปก่อนนะครับ อาจจะเป็น AGI แปดสิบนะครับ แล้วค่อย แล้วค่อยกลับมาอัพ luck อัพ Dex อะไรแบบนี้นะครับผม คือของผมมันแบบว่าพอจะมีของไงก็เลยหาของเพิ่มฟรีได้นะฮะ ก็เลยแบบว่า อัพเอาแรงเข้าว่าก่อนนะครับ เลยไม่ได้เน้นที่ AGI เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็พวก skill skill อะไรพวกนี้ คือ skill เนี่ยผม อัพเป็นสายนกซะหมดเลยนะครับผม หรือถ้าแบบว่า ใครแบบว่าอยากเร่งเวลนะผมแนะนำว่าอัพนี่ครับ บาร์ไมครับผม แล้วเก็บเป็นเหมือนฮันแท็บไปเลยนะฮะ เราก็จะสามารถเร่งเวลได้นะครับผม แต่เผอิญผมอัพมาแล้ว อัพเป็นสายปกติมาแล้วนะครับ ก็เลยแบบว่าไม่ได้อะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าใครแบบยังไม่ได้เล่น จนถึงเลเวลประมาณนี้นะครับ ก็จะลองอัพเป็นแบบสายฮันแท็บไปก็ได้นะครับ อัพถึงแค่เนี้ย อัพถึงแค่เอาบาร์ไมก็พอนะครับผม เพราะถ้าเป็นแบบไฮบริดอย่างผมเนี่ย มันจะมี Dex เยอะอยู่แล้วนะครับ ถึง INT เราจะน้อยนะครับ แต่ Dex เราเยอะนะครับ Dex ห้าสิบนี่ก็ ก็น่าจะแถบไอเคตายนะ อาจจะ สองสาม ที อาจจะสัก สามหรือสี่ทีตายนะครับ แต่ก็น่าจะเวลเร็วกว่าสายปกตินะครับผม มันก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่ แบบว่าฮันแท็บจะ เอ้ยฮันนกจะเวลไวๆนะครับสำหรับสายไฮบริดนะ ถ้าเป็นนกแท้เนี่ยมันไม่มี dex นะครับผมมีแต่ luck กับ agi นะครับ มันใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นอีก trick เล็กๆน้อยๆครับ มีคนบอกผมมาครับ คุณเทียบอกผมมาครับ แต่ผม ไม่ทันแล้วครับผมเวลมา up skill มาครบแล้วนะฮะ อ่า ก็ไว้สำหรับคนแบบว่ายังไม่ได้หลวมตัวมานะครับผม นี่ครับ เอ พี ดี แค่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ แต่ก็ยังสนุกสนานได้อยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็เอาให้หายคิดถึงนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อให้หายคิดถึงนะฮะ ก็ใครสนใจยังสนใจฮันนกอยู่ก็รอติดตามนะครับ จะพยายามกลับมาเล่นบ่อยๆนะครับผม เพราะ ว่าจะซื้อเซตฮันมาใส่นะครับ แต่กำลังคิดอยู่ว่า ต้องไปลงทุนกับไนท์ก่อนนะฮะ เอาซีรีส์ไนท์ให้จบก่อนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผม แนะนำมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปลองทำหรือว่าไปลองคอมเมนต์มาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมตอบคำถามให้นะฮะ นี่ของผมมันแบบกึ่ง mix mix มากอะ mix จริงๆนะครับ มีทั้ง dex dex luck เล่น สายคิด้วยด้วยนะฮะ คือมันมีทั้งนกทั้งคินะฮะ ทั้งเบิ้ลนะฮะ ทั้งเบิ้ลจากหมวกงูนะครับ แล้วก็เล็ก คือแบบ auto spell มากอะทั้งตัวเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะชิลนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะยาวนะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ